คืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
ความคืบหน้าเหรอครับเราก็เตรียมงานนี่ครับเรื่องวางสคริปต์การเลือกเพลง
อือหือ
นะครับแล้วก็การดูเรื่องโชว์ต่างๆการเรียงร้อย sequence ต่างๆเอาจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ
ภาพนี้ไปในโซเชียลเป็นไงบ้างพี่ไอจีแตกไหม
ไม่แตกครับไอตียังทำงานปกติ
ครับตอนเราก็ยังใช้ได้ดีเนี่ยครับ
ก็แบบ
คนก็แบบ
ไม่ใช่หมายถึงความแบบ
อ๋อ
กระหึ่มอะกระหึ่ม
มันแบบมันก็มีคนแบบให้ความสนใจพึม
หึม
พึมมาก
หึมมันเป็นเหมือน
แบบเหมือนผึ้งแบบเยอะๆพึมมาว่าอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
ภาพนี้พี่ว่าแบบคนจะแชร์กันเยอะขนาดนี้
ก็ก็เป็นอย่างที่เราคิดอยู่แล้ว
<laughs> ถูกต้อง
คือด้วยกระแสของเราด้วยเลย <laughs> เราเล่นนะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดหวังครับเกินกว่าที่คาดหวัง
ครับ
เป็นไหมคะพี่เพราะเหมือนใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วตอนนี้
ครับตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับ
เต้นสิ
โอ้รายการสุดท้ายด้วยไม่มีแรงแล้ว
ตอนนี้กังวลอะไรอยู่บ้างพี่นอกจากการเตรียม
ก็จริงๆก็กังวลทุกอย่างนะเรื่องแบบเอ่อการร้องออกมาต้องดีที่สุดอะไรเงี้ยคือไหนจะเป็นลายประสานเรื่องของท่าเต้นเรื่องของ blocking เรื่องทุกอย่างอะครับเพราะเราเราอยากจะทำให้มันดีที่สุดไง มันก็เลยแบบต้องกังวลเยอะหน่อย
อืมพี่บีมกังวลเยอะกว่าไหมคะ
ผมไม่กังวลอะไรเลยฮะทุกอย่าง perfect
มืออาชีพไงครับ
เออใช่
ใช่ครับ
<laughs> ไม่หรอกครับมันก็มันเป็นความกังวลแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าเครียดไม่ได้แบบว่ามันเป็นความตื่นเต้นมากกว่าแบบ
อืม ฮึมฮึมไม่ใช่
ฮึมฮึมอ่ะอยากอยากลองอ่ะแบบอยากโดนอ่ะเออ
อยากโดนอยากโดน
หลายคนคิดว่าเราพี่ปิ๊กจะมายังไงจะมาในรูปแบบไหนอะไรเงี้ยใบ้ได้ไหมพี่ได้คุยกันเรื่องนี้ยังคะ
บายทีม <laughs> รอดูรอดูดีกว่าครับแต่ว่าเชื่อว่าทุกคนจะหายคิดถึงแน่นอน
ถ้าเกิดเรียกเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละคะ
เอ่อ
แปดสิบ ไม่ถึง
สิบยังไม่ถึงแน่ๆครับ
แปดสิบไม่ถึง
เอ่อเจ็ดสิบก็ยังไม่ถึงนะฮะ
ไม่ถึง
ครับเดี๋ยวมันก็ไปเรื่อยๆ
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบดีกว่า
ห้าสิบห้าสิบ
เฮ้ยสิบฟังดูเหมือนแบบ work ไปว่าอะไรเงี้ยคือเตรียมไปเรื่อยๆผมไม่ได้นับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ
จะไปเรื่อยๆจะไปเรื่อยๆอย่าอย่าไปนับเลยนะ
เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาวัดเปอร์เซ็นต์ให้อีกทีหนึ่งแต่ว่าทำงานอยู่ทุกวันครับ
อืม
หมายถึงทีมงานนะ
ค่ะ เรา
เราเรารอรอซ้อมไงเราวางคิวซ้อมอยู่ครับ
ขายบัตรเมื่อไหร่คะ
ขายบัตรวันที่สี่ตุลาคมนี้นะครับ
อืม
แต่แถลงข่าววันที่สิบแปด
ไปกันหน่อย
กันยานี้
อยากเจอทุกคนจริงๆ
แต่หลายคนมองว่า
คิดถึงคิดถึง
พอมีข่าวรอบเดียวหลายคนก็โวยวายกันใหญ่เลยพี่กลัวจองบัตรไม่ทันจะเพิ่มรอบไหมยังไง
ผมผมก็เครียดเหมือนกันเรื่องนี้
ใช่ผมก็พี่โวยวายไปรอบนึงแล้วโวยวายก่อนที่คนอื่นจะโวยวายอีก
เครียดว่าเอ๊ะ รอบเดียวยังไม่รู้เลย
ใช่ว่าจะมากันครบไหม
<laughs> จะมากันครบไหม
เอารอบเดียวก่อนคือเขาโวยวายอีกอีกมุมหนึ่ง
เออรอบเดียวก่อนโวยวายโวยวายกลับโวยกลับไป
ว่าเฮ้ยอย่าเพิ่มรอบนะอย่า
<laughs> แต่ถ้ามันเต็มเร็ว
เต็มเร็วมีแน่นอน
อืมรอบสอง
รอบเดียว <laughs> ไม่รู้จริงครับอันนี้อยู่ที่ทาง อาร์ เอส ครับ
ไม่ได้อยู่ที่เราเราไม่ได้ติดอะไรใช่ไหมพี่
เราเราไม่ติดครับเราก็ยินดีเพราะเราซ้อมแล้วอะ
โอ้โหเอาผิด
เราฟิตนะครับ
ได้ค่าตัวเท่าเดิม
ไม่เดี๋ยวว่าต้อง
เฮ้ยไปเหอะไป
<laughs> โอ้โหทำหนักแล้วยันพูดยากเหลือเกินครับคือคือใจก็ส่วนใจตัวเงินก็ส่วนตัวเงิน นะครับ <laughs> ก็ต้องคุยกันเป็นอย่างๆไป
อ่ะฝากขายบัตรหน่อยพี่
ครับ
สำหรับคอนเสิร์ตคิดถึง D ทู B Live Concert สองพันสิบสี่ นะครับผม
โอ้โหเป๊ะก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขหายคิดถึง ดี ทู บี รวมถึงเราด้วยเราก็อยากจะหายคิดถึงเพื่อนๆทุกคนหายคิดถึงเพลงของ ดี ทู บี ด้วยเหมือนกันนะครับหวังว่าทุกคนจะมาร่วมสร้างความประทับใจครั้งที่ไม่รู้จะเกิดขึ้นอีกครั้ง
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่นะครับครั้งนี้เราได้มันมีปรากฏการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นแล้วเราก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมาร่วมสร้างสิ่งเหล่านั้นกันนะครับความประทับใจเหล่านั้นกันนะครับฝากด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับขอบคุณครับ